กระติกชีวิตดีดีพาลูกเที่ยวพักรีสอร์ทหรู โซเชียลอดสงสัยไม่ได้จริงๆ หลังกระติกอิสริน อดีตผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา อัพภาพอวดชีวิตสุดหรูลงอินสตาแกรมพาลูกสาวน้องอีสเตอร์ไปเที่ยวพักผ่อน ในวิลล่าวิวหลักล้านมองเห็นบรรยากาศธรรมชาติรอบด้าน บอกเลยว่าวิวสวยมากๆ เช่นเดียวกับภายในห้องพัก ที่อลังการไม่แพ้กัน ครบครันไปด้วยสิ่งของอำนวยความสะดวก เห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวเลยว่า ชีวิตของเธอนั้นดีมาก หลังจากผ่านช่วงดราม่าหนักหน่วงไปได้ โดยวิลล่าที่กระติกไปพักผ่อนนั้นก็มีชื่อว่า วิลล่ามอลิดา อยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ห้องพัก luxury ห้อมล้อมด้วยธรรมชาติบำบัดขนาดนี้ หลายคนก็อดอยากจะรู้ราคาที่พักไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งราคาก็ไม่ธรรมดาสมกับคุณภาพ เริ่มกันที่ห้อง Bird Eye View เป็นห้องที่มีวิวสวยสมชื่อ ราคาในช่วง high season จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่วนห้องอื่นๆ อย่างห้อง Big Bird และ Little Bird ก็จะมีราคารองลงมา อยู่ที่ราวๆ สี่พัน ถึง หกพัน บาท เรียกได้ว่าราคาไม่แพงเลยสักนิด หากเทียบกับบริการดีๆ ได้ใช้เวลาชาร์จพลังอยู่กับธรรมชาติ
เอาไปเลย
นอกจากนี้ในอินสตาแกรมของกระติก ก็ยังมีภาพอื่นๆ แชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวัน โหมดปกติของเธอ ทั้งในตอนทำหน้าที่แม่ดูแลลูกสาว และตอน relax กับเพื่อนๆ บอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของกระติกสุดขั้วมาก อีเวนต์เยอะเช้ายันเย็น สมกับเป็นสาวสังคมคนหนึ่งเลยแหละค่ะ